ก็วันนี้นะครับเป็นวันใกล้วันสำคัญที่สุดของพุทธศาสนาก็ว่าได้เนาะเพราะว่าเป็นวัน วิสาขบูชานะครับ จริงไอ้วิสาขะนี่มันก็เป็นชื่อเดือนนะครับไม่ใช่วันนะฮะเพราะว่าวันจริงๆก็คือวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะฮะก็คือเดือนเวสาขะแต่เราก็เรียกกันติดปากนะครับว่าเดือนวิสาขะเอ้ยวันวิสาขะนะครับจริงๆ ตั้งแต่วิสาขะแล้วก็ไม่ใช่วันนะฮะเป็นเดือนนะครับ ซึ่งวันเพ็ญเดือนหกเนี่ยจริงๆแล้วมีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติเยอะมากนะครับดังที่เห็นในโพสต์นะฮะ หลายท่านอาจจะงงว่าเอ้ยผมเอาข้อมูลอะไรมาจากไหนก็ขอโฆษณาหนังสือตัวเองซึ่งเขียนไว้นานแล้วนะ ชื่อหนังสือวันพุธนะครับพิมพ์กับสำนักพิมพ์อมรินทร์ธรรมะเมื่อหลายปีก่อนจริงก็น่าจะเป็นหนังสือหายากแล้วครับ ก็อีกไม่นานเข้าใจว่าสำนักพิมพ์มหาลัยธรรมศาสตร์จะตีพิมพ์ใหม่นะครับ นะครับก็ท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดก็ลองตามหาหนังสือเล่มนี้ดูนะครับอาจจะยังพอหาได้อยู่บ้างนะครับเป็น rare item นะครับเป็นหนังสือขายไม่ดีนะครับ <laughs> ทีนี้อย่างวันเพ็ญเดือนหกเนี่ยโอ้จริงๆมีเหตุการณ์สำคัญเยอะมากอย่างก็อย่างที่เราทราบกันนะครับก็มีวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพุทธเจ้านะครับซึ่งจริงๆก็มีการตีความหลายอย่างนะว่าจริงแล้วพระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้ปรินิพพานในวันเดียวกันหรือเปล่านะฮะ ก็อาจจะมีทัศนะของท่านพุทธทาสที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ไว้ซึ่งเราก็จะไม่ไปลงแบบนั้นนะฮะเพราะว่าเพจนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อจะถกเถียงแบบวิชาการมากนะครับก็ต้องการให้รู้ข้อมูลธรรมะในแบบเถรวาทนะครับ แล้วก็ยังมีวันสำคัญอะไรอีกนะฮะเอ่อวันเพ็ญเดือนหกเนี่ย นอกจากเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานแล้วก็ยังเป็นวันที่พระเจ้าเสด็จศรีลังกาครั้งที่สาม คราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยกันเรื่องการเสด็จศรีลังกาครั้งที่สองนะของพระพุทธเจ้านะครับ ครั้งนี้ก็ มีครั้งที่สามแล้วก็ยังมีวันที่พระเจ้าเสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์ด้วยนะครับ ก็นับว่ามีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับวันเพ็ญเดือนหกเยอะเลยนะฮะแต่ว่า เนื่องจากเป็นการไลฟ์ ครั้งแรกนะฮะตั้งแต่เปิดเพจมาเนี่ยก็อาจจะขอพูดวันวิสาขะเป็นหลักก่อนนะครับส่วนวันอื่นๆเอาไว้ปีปีต่อต่อไปถ้ายังไม่จบชีวิตเพราะโควิดหรือวัคซีนซะก่อนนะครับก็คงจะได้ปรารภธรรมกันต่อไปนะเดี๋ยวไม่มีเรื่องจะพูดนะครับจริงๆหนังสือวันพุธที่เมื่อกี้พูดให้ฟังนะครับส่วนใหญ่เราในฐานะชาวพุทธเนี่ยก็จะรู้จักวันสำคัญอยู่ไม่กี่วันใช่ไหมฮะเช่นวันมาฆบูชา วิสาขบูชาอาสาฬหบูชาเข้าพรรษาออกพรรษาคนเก่งหน่อยก็อาจจะรู้จักวันอัฐมี นะฮะก็ปีนึงก็อาจจะมีวันสำคัญได้แค่หกวันนะครับรวมวันพระนิดๆหน่อยๆแต่หนังสือเล่มเล่มนี้นะครับวันพุธเนี่ยผมรวมหนังสือเอ้ยไม่ใช่รวม วันสำคัญในศาสนาพุทธถ้าจำไม่ผิดประมาณสองร้อยเก้าสิบหกวันนะฮะก็ค้นจากคัมภีร์อรรถกถานะฮะคัมภีร์พระไตรปิฎกนะคัมภีร์ชั้นหลังต่างๆเข้ามาผสมผสาน นะครับทำให้เห็นว่าจริงๆแล้ววันสำคัญในศาสนาพุทธเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับจะได้ สามารถระลึกถึงกุศลได้ได้ง่ายขึ้นและบ่อยขึ้นนะไม่ต้องไปรอวันสำคัญที่ปีหนึ่งมีไม่กี่วันนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นนักปฏิบัติจริงๆแล้วก็ไม่ต้องรอวันสำคัญที่จะทำดีใช่ไหมฮะทันทีที่เจริญสติ กุศลก็เกิดนะวันนั้นก็เป็นวันดีนะฮะไม่ต้องรอฤกษ์รอยามนะฮะเวลาพระสวดใช่ไหม ท่านก็จะบอกว่าฤกษ์งามยามดีก็อยู่ที่ว่าเมื่อใดก็ตามกายวาจาใจเป็นกุศลก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับแต่ว่าการปรารภวันสำคัญเหล่านี้ก็เป็นเพียงสมมุตินะฮะเพื่อให้เราเข้าถึงปรมัตถ์ก็คือธรรมะที่อยู่ในกายในจิตเรานะครับ ทีนี้เรามาไล่เหตุการณ์ วันประสูติก่อนนะจริงรายละเอียดก็อาจจะไม่ต้องพูดแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้วเราก็เรียนพุทธประวัติกันมาตั้งแต่เด็กนะฮะเราก็อาจจะทราบ แล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวกับ เหตุการณ์ประสูติที่มักจะถูกตั้งคำถามอยู่บ่อยๆนะครับ เช่นว่าเจ้าชายสิทธัตถะเดินเจ็ดเก้าจริงหรือเปล่านี่ก็เป็นคำถามอมตะนะฮะจริงๆแล้ว ถ้าจะบอกว่าเดินเจ็ดเก้าจริงหรือเปล่าเนี่ยในคัมภีร์ก็พูดชัดนะฮะว่าเดินเจ็ดเก้าแต่ว่าในคัมภีร์เนี่ยก็อธิบายไปในเชิงพรรณนาว่า คนทั้งหลายเนี่ยเห็น เจ้าชายเนี่ยเป็นเหมือน มานพอายุสิบหกนะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็เดินฮะไม่ใช่เป็นเด็กทารกเดินนะครับก็พูดง่ายๆว่าเป็นนิมิต นะฮะนั้นจริงๆก็แปลว่าเจ้าชายสิทธัตถะที่เป็นทารกอาจจะไม่ได้เดินนะครับ นะอันนี้ก็ต้องไปถกเถียงกันนะก็อย่างที่บอกไปนะครับเพจนี้ไม่ใช่เพจวิชาการจริงจังนะเราก็มาปรารภธรรมเฉยๆแต่ว่าในแง่ของธรรมาธิฐานเนี่ยในคัมภีร์อรรถกถาก็อธิบายชัดเจนว่าการเดินเจ็ดเก้าเนี่ยก็หมายถึงการแสดงโพชฌงค์เจ็ดนะครับ ฉะนั้นก็เราก็เลือกที่จะเสพกันนะครับแต่ว่า สาระสำคัญเนี่ยนอกจากการเดินเจ็ดเก้าเนี่ย ก็ยังเชื่อกันว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นอาสภิวาจาใช่ไหมว่าอโคหะมัสมิโลกัสสะ นะครับเชโทหะมัสมิโลกัสสะเสโทหะมัสมิโลกัสสะอายมันติมาชาติปุนัพพโวติอะไรก็ว่าไปนะแปลเป็นภาษาไทยก็คือ เอ่อเราเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับการเกิดในภพนี้เป็นครั้งสุดท้าย นะครับ ซึ่งสมเด็จประยุทธ์ก็เคยอธิบายไว้ว่า <coughs> การตัดแบบนั้นน่ะมันคือการประกาศอิสรภาพนะที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติที่ ศาสดาองค์หนึ่งเนี่ยจะสามารถคล้ายๆกับพาให้คนเนี่ยหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ นอกจากจะเดินเจ็ดเก้าแล้วก็ยังพูดได้อีกนะฮะก็เป็นประเด็นที่คนรุ่นหลังก็มักจะท่องตั้งข้อสงสัยตั้งข้อถกเถียงนะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติซึ่ง คัมภีร์อรรถกถาเนี่ยก็พยายามจะอธิบายว่า ไม่ใช่ในแต่ชาติสุดท้ายนะฮะที่เจ้าชายประสูติหรือพระโพธิสัตว์ประสูติแล้วพูดได้นะฮะท่านก็ยก ชาดกเก่าๆเช่นอะไรนะ มโหสถชาดกอย่างนี้เป็นต้นว่าตั้งแต่คลอดมาเนี่ยมโหสถชาดกก็พูดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นในแง่ของคัมภีร์นะที่พยายามจะอธิบาย ซึ่งถ้าถ้าลองมองในแง่การเขียนคัมภีร์หรือวรรณกรรมเนี่ยการที่จะให้ บุคคลที่เป็นที่ศรัทธาเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องปาฏิหาริย์เข้ามาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ฉะนั้น เอ่อเรื่องนี้ก็ก็ปล่อยให้เป็นการถกเถียงกันไปนะครับแต่ว่าในสาระของในฐานะเราชาวพุทธเนี่ย สิ่งที่ควรจะมนสิการนะฮะก็คือการเกิดเนี่ยเป็นทุกข์นะครับ ไม่ว่าจะเกิดเป็นพุทธเจ้าหรือเกิดเป็นใครนะนะครับถ้าเราสังเกตนะฮะภาพรวมของวันวิสาขะเนี่ย โอเคใช้วันวิสาขะนะครับคือการประสูติตรัสรู้ปรินิพพานเนี่ยก็จะไปสัมพันธ์กับการไปสังเวชนียสถานสี่ตำบลใช่ไหมฮะก็คือวันตำบลลุมพินีที่ประสูติตำบลพุทธคยาที่ตรัสรู้ นะครับ แล้วก็ตำบลกุสินาราใช่ไหมที่ปรินิพพานแล้วก็เพิ่มพาราณสีที่แสดงธรรมจักร จริงๆเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยนะครับ การเกิดการตรัสรู้การปรินิพพานเนี่ยจริงๆมันก็เป็นวงจรชีวิตใช่ไหมคือการเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละว่าง่ายๆนะครับหรือแม้กระทั่งธรรมจักรเนี่ยพุทธเจ้าก็แสดงเรื่องอริยสัจก็คือความเกิดแก่เจ็บตายเป็นต้น ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายของการอย่างรู้ในวันวิสาขะ นะครับที่ควรจะเป็นก็คือก็ตระหนักรู้ถึงโทษแห่งความเกิด นะครับว่าการเกิดเนี่ยเป็นทุกข์นะครับเพราะว่าถ้าเราพิจารณาตอนเหตุการณ์ตรัสรู้นะครับตอนที่พระเจ้าตรัสรู้เนี่ย หลังจากตรัสรู้เสร็จเนี่ย ก็เปล่ง ทรงเปล่งคาถาใช่ไหมครับ อเนกชาติสังสารังใช่ไหมสันทวิสังอนิพิสังคหาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนับปุนัง ว่าโดยสรุปก็คือ เราเมื่อยังไม่ค้นพบญาณเนี่ยได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติแสวงหาอยู่ซึ่งในช่างปลูกเรือนคือตัณหาผู้สร้างภพ นะครับการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไปเห็นไหมฮะ มันก็ประสานกับความเกิดนะฮะตอนตรัสรู้เองก็พูดถึงการเกิดเนี่ยว่าเป็นทุกข์ นะฮะถ้าเราข้ามไปถึงตอนปรินิพพานนะครับ ปรินิพพานเนี่ยก็ชัดเจนอีกท่านตรัสว่าอะไร หันทธานิภิกเว อามันตยามิโวนะวยธรรมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเดถะนะครับก็คือดูก่อนภิกษุเราขอเตือนเธอว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม นั่นก็พูดถึงความเกิดความดับนะครับซึ่งสติในที่นั้นเนี่ย ก็ไม่ใช่สติขั้นธรรมดานะเช่นสติขั้นลืมปิดเตาแก๊สหรือเปล่าแต่เป็นสติขั้นสติปัฏฐาน นะครับคือสติที่ระลึกรู้ในกายเวทนาจิตธรรม ฉะนั้นจะสังเกตว่า วันวิสาขะเนี่ยจริงๆแล้วก็คือพูดถึงเรื่อง ความเกิดนะฮะ นะครับความแก่ความเจ็บความตายนั่นแหละนะครับ แล้วการไปสังเวชนียสถานชื่อก็บอกอีกนะครับว่าสังเวชนียสถานใช่ไหมคือการไปในตำบลทั้งสี่เพื่อเกิดความสังเวชนะครับ ถ้าใครไปทัวร์อินเดียบ่อยๆนะบางทีเราก็จะเห็นว่าพระ วิทยากรหรือว่าครูบาอาจารย์ที่นำไปเนี่ย บางทีไม่ได้นำไปให้เกิดความสังเวชนะ นำไปไปอธิษฐานเป็นยังไงฮะไปพุทธคยาขอให้รวยบ้างไป ลุมพินีที่ประสูติขอให้ได้ลูกดีๆนะครับไป ที่ไหนอะไป หาหลวงพ่อองค์ดำก็ไปเอาน้ำมันไปป้ายเอาทองไปแปะแล้วก็บอกว่าให้หายป่วยไข้ได้เจ็บ ซึ่งสิ่งเหล่านี้พุทธเจ้าตรัสว่าเราไม่สามารถจะขอไม่ให้เกิดไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยไม่ให้ตายได้นะฮะแต่พุทธศาสนิกชนเนี่ยกลับไปแผ่นดินอินเดียที่เต็มไปด้วยความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็ไปกราบไหว้ไปตามรอยพระศาสดาที่ทรงสอนว่าเรื่องความเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่กลับไปขอไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายใช่ไหม ซึ่งมันมันตรงข้ามเลยนั้นการที่จะขอว่าไม่ให้เกิดไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายก็ต้องไปนิพพานอย่างเดียวในมุมมองศาสนาพุทธ นะครับซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นการจะไปถึงความไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไปถึงนิพพานได้ก็ต้องเจริญสติปัฏฐาน นั้นการไปสังเวชนียสถาน ก็เพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดความสังเวชที่จะได้เจริญสติ นะครับให้กำหนดรู้ทุกข์ใช่ไหมฮะละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งและทำมรรคให้เจริญซึ่งก็จะสอดคล้องกับสังเวชนียสถานตำบลที่ พาราณสี นะครับก็คือการแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง ฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปเฉลิมฉลอง Happy Birthday อะไรพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ต้องไป งานศพอะไรของพุทธเจ้านะครับพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่สอนให้เราเห็นว่าความเกิดแก่เจ็บตายในวันเดียวกันเนี่ยจริงๆแล้วมันคือความเกิดดับ นะครับ ถ้าเราจะโฟกัสเฉพาะเหตุการณ์ตรัสรู้นะครับหลายคนชอบไปที่พุทธคยานะแล้วก็ไปนั่งสมาธิชาร์จแบตประหนึ่งว่าจะไปรับพลังจากโพธิญาณใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็แล้วแต่ศรัทธานะบางคนก็ ไปอธิษฐานขอให้ใบโพธิ์ร่วงมานะครับบางทีใบโพธิ์ร่วงมาโอ้แย่งกันเกลียวเลย นะแทนที่จะเป็นกุศลบางทีก็เป็นอกุศลนะเกิดโกรธกันบ้างอะไรกันบ้างก็มีนะครับบางคนก็น่ารักนะเก็บใบโพธิ์ได้ก็ เป็นยังไงฮะก็มอบให้คนอื่นก็มีก็มีความน่ารักจริงๆแล้วใบโพธิ์มันไม่ใช่ของเรานะเอาเข้าจริง ใช่ไหมต้นสีมหาโพธิ์นี่ก็เป็นมรดกโลกใช่ไหมครับ เราเอาไปนี่บางทีก็น่าคิดนะเออเราขอใบพระศรีมหาโพธิ์ไปบูชานี่เราอทินนาทานหรือเปล่าเราขอเจ้าของ ผู้ดูแล มหาวิหารพุทธคยาหรือยังนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ทุกคนก็ทำกันเนาะ ผมก็ทำนะฮะบางทีก็มีใบโพธิ์ร่วงมาผมก็เอากลับไปบูชานะแต่สาระจริงๆแล้วเนี่ยการ ไปนั่งสมาธิหรือไปเจริญสติใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยแม้กระทั่งคำว่าต้นโพโพธิเนี่ยก็แปลว่าตรัสรู้ ใช่ไหมฮะถ้าเราทราบว่า ต้นพระศรีมหาโพธิ์เดิมเนี่ยเมื่อก่อนไม่ได้ชื่อโพธิแต่ชื่อว่าต้นอัสสัตถะนะฮะ นั้นเป็นธรรมเนียมว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสรู้ที่ใต้ต้นไม้อะไรก็ตามเนี่ยเมื่อตรัสรู้แล้วต้นไม้นั้นจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นต้นโพธิคือต้นแห่งการตรัสรู้หมด นะครับอย่างพระพุทธเจ้ากัสสปะพระองค์ที่แล้วเนี่ยก็ตรัสรู้ใต้ต้นนิโครธหรือคือต้นไทรฉะนั้นต้นไทรในสมัยพระเจ้ากัสสปะก็จะถูกเรียกว่าต้นโพธิ หรือแม้กระทั่งต้นกากระทิงใช่ไหมที่เชื่อกันว่าพระศรีอารยเมตไตรในอนาคตเนี่ยจะมาตรัสรู้ นะครับก็ต้นกากระทิงก็จะถูกเรียกในยุคนั้นว่าต้นโพธิเช่นเดียวกันนั้นโพธิคือการตรัสรู้เนี่ย ถ้าเราย้อนดูตอนเหตุการณ์ตรัสรู้เราจะเห็นว่าในปฐมยามหลังจากขับไล่หมู่มารไปแล้วนะครับ ซึ่งหมู่มารนี่ก็ต้องตีความกันอีกนะบางคนก็ตีความว่ามันเหมือนสภาพกิเลสในจิตใจ ไม่ได้เชื่อในมุมมองว่ามีเทวบุตรมารที่อยู่ในเป็นเทพในหมู่เอ่ออยู่ในกลุ่มพวกวัสวัตตีมาในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนะครับ อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปปล่อยเขาตกเถียงกันไปนะแต่ว่าตามคัมภีร์ก็คือหลังจากชนะพญามารด้วยการอะไรนะมีพระแม่ธรณีมาบีบมวยผมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ในปฐมยามก็คือหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มเนี่ยพุทธเจ้าทรงชำระปุพเพนิวาสานุสติญาณก็คือระลึกชาตินะครับ จำได้ว่าเคยปฏิบัติกับคุณแม่สิริเมื่อก่อนคุณแม่สิริบอกว่าไม่ต้องระลึกชาติก็ได้นะลูกระลึกชาติชั่วในชาตินี้ก็พอว่าทำชั่วอะไรมาบ้างนะครับคุณแม่ก็ เคยสอนธรรมะทำนองนี้ นะครับปุพเพนิวาสานุสติญาณก็คือระลึกชาตินะฮะ ว่าในอดีตเคยเกิดมาเป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอ ทุติยยามใช่ไหม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมัชฌิมยามใช่ไหมครับ ก็ทรงชำระที่ประจักขุใช่ไหมได้จุตูปปาตญาณก็เห็นว่าสัตว์ทั้งหลายที่ทำกรรมอะไร แล้วจะไปเกิดเป็นอะไรนะครับ ครูบาอาจารย์ที่สอนกรรมฐานท่านก็วิเคราะห์ไว้ดีว่าการรู้ปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยก็คือการระลึกรู้อดีต นะครับ ส่วนการ รู้จุตูปปาตญาณก็คือการหยั่งรู้อนาคตนะจะเห็นว่า มีการระลึกถึงอดีตแล้วก็หยั่งรู้อนาคตและพอในปัจฉิมยามนะฮะก็คือตีสองถึงหกโมงเช้าโดยประมาณเจ้าก็พิจารณาปฏิจจสมุปบาทอันนั้นก็คือการพิจารณาปัจจุบัน นะครับนั้นครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนกรรมฐานมาท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วในคืนตรัสรู้เนี่ยถ้าว่าตามวิปัสสนาญาณเนี่ย หลังจากพิจารณาปฏิจจสมุปบาทก็คือญาณที่สองใช่ไหมฮะ ญาณที่สองคือปัจจยปริคหญาณรู้เหตุปัจจัยนะครับก็คือ กำลังของญาณเนี่ยก็เริ่ม บ่มเพาะตั้งแต่ปฐมยามและรู้อดีตรู้อนาคตแล้วก็พอยามที่สามคือรู้ปัจจุบันนะครับ นั่นก็เท่ากับญาณของพระองค์เนี่ยก็เริ่มเข้าสู่สัมมาสนญาณนะสัมมาสนญาณคือญาณที่หยั่งรู้ไตรลักษณ์นะฮะในทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตว่าในอดีตก็เป็นไงฮะเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายใช่ไหมฮะแม้ในอนาคตเกิดแล้วก็ตายเกิดแล้วก็ตายแม้ในปัจจุบันเกิดแล้วก็ตายนะครับพูดภาษาปฏิบัติคือเกิดดับ ในอดีตก็นามรูปก็เกิดดับนะฮะในอนาคตนามรูปก็จะเกิดดับแม้ในปัจจุบันนามรูปก็เกิดดับ วิปัสสนาญาณของ พระโพธิสัตว์ก็ถึงความบริบูรณ์ก็ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะนี่ก็คือความสำคัญของการตรัสรู้นะฮะนั้นจะเห็นได้ว่า ตอนคืนตรัสรู้เนี่ยสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือการระลึกถึงสติปัฏฐานหรือวิปัสสนาเช่นเดียวกับตอนปรินิพพานก็ตรัสเป็นคำเดียวกันให้ทำกิจทั้งปวงให้ถึงพร้อม ด้วยความไม่ประมาทนะฮะก็คือการเจริญสติปัฏฐานนั่นอีกนะครับไอ้กิจทั้งปวงด้วยความไม่ถึงพร้อมเนี่ยถ้าท่านไปดูในสติปัฏฐานสูตรนะครับทีฆนิกาย มหาวรรคก็ดีนะฮะมัชฌิมนิกายมูลปัณณาสก็ดีก็จะเห็นว่าในบทอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อยเนี่ย ก็ต้องเจริญสติทั้งการเคลื่อนไหวกายวาจาใจพูดง่ายๆนะ หรือเคลื่อนไหวอิริยาบถสี่ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถย่อยการคู้การเหลียวการกระพริบตาการเหลียวซ้ายแลขวาการกินดื่มเลี้ยวการอุจจาระปัสสาวะพูดง่ายๆก็คือทำกิจทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทก็คือมีสตินั่นแหละ นะครับ ฉะนั้นวิสาขบูชา นะครับจริงๆก็ไม่ต้องเวียนเทียนก็ได้ถ้าไม่มีสติเพราะว่าการเวียนเทียนเป็นคำการอามิสบูชาใช่ไหมพุทธเจ้าเองก็สรรเสริญว่าปฏิบัติบูชาเนี่ยถือว่าเป็นการบูชาที่สูงยิ่งกว่า นะครับ สมัยที่พุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ยก็มีภิกษุบางรูปห้อมล้อมพระพุทธเจ้าเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีภิกษุบางรูปก็ปลีกวิเวกไปปฏิบัติของตนก็โดนภิกษุบางกลุ่มที่ห้อมล้อมพระพุทธเจ้าค่อนแคะว่าเนี่ยพระศาสดาจะปรินิพพานอยู่แล้วแทนที่จะไปห้อมล้อมพระพุทธเจ้านะครับมัวไปทำอะไรอยู่ พระพุทธเจ้ากลับตรัสสรรเสริญนะภิกษุที่ปลีกวิเวกไปว่าภิกษุเหล่านั้นน่ะชื่อว่าเป็นพุทธบุตรเพราะอะไรเพราะว่าปฏิบัติบูชานะฮะเป็นการบูชาอย่างสูงยิ่งนะครับ ที่พูดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเออเราไม่ต้องเวียนเทียนนะครับถ้าจะเวียนก็ต้องทำกิจทั้งปวงด้วยความไม่ประมาทใช่ไหมก็เจริญสติในการเดิน ใช่ไหมจับเทียนให้รู้เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงเดินประทักษิณนะประทักประทักษิณก็ให้รู้การก้าวเห็นความเกิดดับของแต่ละก้าวอ่าอย่างนี้เป็นทั้งอามิสบูชาและปฏิบัติบูชาไปพร้อมๆกันแต่ตอนนี้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะผมก็เข้าใจว่าวัดเนี่ย ไม่น่าจะให้เราเวียนเทียนได้ใช่ไหมครับดังนั้น ถ้าอยากจะปฏิบัติบูชาพระเจ้าท่านก็ยังกิจทั้งปวงในชีวิตประจำวันท่านนั่นแหละครับตั้งแต่ตื่นมากำหนดสติรู้การลืมตารู้การลุกอิริยาบถย่อยจากอิริยาบถนอนมาเป็นอิริยาบถนั่งจากอิริยาบถนั่งมาเป็นอิริยาบถยืนรู้รูปนามที่เกิดย่อยจากอิริยาบถยืนไปเดินจากเดินเข้าห้องน้ำอุจจาระปัสสาวะรู้การเคลื่อนของลมนะฮะแปรงฟันรู้การจับแปรงสีฟันนะครับ รู้การมองเห็นตัวเองในกระจกนะการเคลื่อนไหวของมือในการแปรงฟันการลงบันไดการเห็นอาหารเช้าการกำหนดรู้เคี้ยวกินดื่มถ้าท่านทำอย่างนั้นแล้วเจริญสติไปด้วยนั่นคือการปฏิบัติบูชาแล้วนะครับไม่ต้องไปวัด หรือตอนนี้อยากจะไปสังเวชนียสถานที่อินเดียก็ไม่น่าจะไปแล้วนะครับเพราะว่า โควิดที่อินเดียนี่ก็ระบาดอย่างรุนแรงนะครับฉะนั้นจะเห็นว่าการปฏิบัติบูชาเนี่ยมันทำได้ทันที ไม่ต้องมีพิธีรีตองนะครับไม่ต้องไปอาศัยสถานที่แล้วอยู่คนเดียวก็ทำได้และเป็นการปฏิบัติที่พุทธเจ้าสรรเสริญฉะนั้น วันวิสาขะที่จะถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ จริงๆลูกสาวก็เกิดวันพรุ่งนี้นะฮะตามจันทรคติตอนที่เธอเกิดเมื่อหกปีก่อนก็ตรงกับวันวิสาขะพอดีนะครับก็จริงๆก็อยากจะพาไปเที่ยววัดเนาะ นะครับแต่ก็รู้สึกเออมันจะปลอดภัยไหมเนาะไปเที่ยววัดนะฮะก็อาจจะให้ลูกหัดเจริญสติอยู่บ้านนั่นแหละนะครับ ไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันนะเด็กหกขวบ นะครับก็ให้มีสติกำหนดรู้ความอยากความไม่อยากความขัดใจอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็ค่อยๆปลูกฝัง นะครับ ทีนี้ส่วนพวกเราที่เป็นผู้ใหญ่เองเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับก็ลองทบทวน นะอาจจะสวดมนต์บทอาสภิวาจาระลึกถึงความเกิดของเราว่าจริงๆแล้วมันเป็นทุกข์เปล่านะครับ บทบทสวดบทอะไรนะฮะบท คาถาอเนกชาก็ได้ใช่ไหมฮะระลึกดูว่าเออ การเกิดของเราเนี่ย มันมันทุกข์จริงไหมนะครับเราเห็นตัณหาผู้สร้างภพหรือยังหรือถ้าจะระลึกถึงตอนปรินิพพานนะครับ ก็พิจารณาดูถึงความไม่ประมาทว่าว่าเรายังทำได้บริบูรณ์ดีไหม นะครับ ก็จะน่าจะทำให้เราได้ปฏิบัติบูชาสมกับเหตุการณ์ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับของพุทธเจ้า นะครับ ก็คิดว่าน่าจะปรารภธรรมมาพอสมควรนะครับ ก็ จริงๆเหตุการณ์ก่อนปรินิพพานเนี่ยมี อะไรดี มีเหตุการณ์สำคัญที่น่าพูดอยู่เยอะนะฮะอันนึงที่ก็อยากจะฝากไว้ว่าตอนปรินิพพานเองพระเจ้าก็ตรัสว่าให้พระธรรมวินัยเป็นศาสดา นะครับไม่ได้ตรัสให้ใครเป็นศาสดานะฮะ ท่านตรัสชัดเจนเลยธรรมก็ดีวินัยก็ดีอันใดที่เราตถาคตได้แสดงและบัญญัติไว้ดีแล้วเนี่ยธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอต่อไปในกาลล่วงไปแห่งเราใช่ไหมครับ แต่สมัยนี้เราตั้งข้อสังเกตนะว่าชาวพุทธเนี่ยไม่ค่อยเอาธรรมวินัยเป็นศาสดาจะจะเอาอะไรเอาครูบาอาจารย์ที่ตัวเองนับถือบ้างเอาความเห็นส่วนตัวของตัวเองบ้างเป็นหลักการแทนนะฮะแทนที่จะเป็นหลักการก็กลายเป็นหลักกูแทน นะครับแล้วก็เกิดการโต้เถียงกันระหว่างสำนักใช่ไหมฮะเพราะว่าต่างคนก็ต่างยึดครูบาอาจารย์ยึดแนวทางของสำนักตัวเองโดยที่ไม่ได้กลับไปดู หลักฐานชั้นต้นซึ่งในทางวิชาการก็ถือว่าเป็น primary source เนาะเป็นหลักฐานชั้นเก่าแก่สุดก็คือพุทธพจน์ ฉะนั้นจริงๆอ่ะวิสาขะถ้าเจริญสติไม่เป็นนะครับไม่อยากสวดมนต์ก็กลับไปอ่านพระไตรปิฎกนะครับก็ได้ลองระลึกถึงว่า อย่างคนที่ชอบปฏิบัติเนี่ยฝึกวิปัสสนาฝึกสติปัฏฐานตามสำนักต่างๆมาเป็นห้าปีสิบปีเนี่ย เคยกลับไปดูในสติปัฏฐานสูตรจริงๆหรือเปล่าว่าพุทธเจ้าสอนอย่างไรนะครับอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นการตื่นรู้ละเป็นการปฏิบัติบูชาละ นะครับก็ฝากไว้ส่วนรายละเอียดวันสำคัญอื่นๆไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับเพราะเนื้อหาเยอะมากไม่ไม่ต้องการให้คลิปยาวนะครับก็ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ